สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูข้อมูลมาดูแนวทางกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายวิ่งบนล่างของแอดมังกรเมลัย งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์เข้าบนนะครับ มีเลขหก หวยออกหกศูนย์สาม ในส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์หลุดนะครับ ได้ศูนย์หวยออกเจ็ดเก้า งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับ สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณบนของอาจารย์ได้สี่ ล่างได้ห้า ทุกท่านสถิติห้างวดหลังสุดแคปหน้าจอไล่เรียงดูเอานะครับ ตามที่เห็นเลย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณสายวิ่งบนสี่ล่างห้า วันที่อยู่ด้านล่างสุด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนสายวิ่งตัวเดียวทดลองสูตร สูตรงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลขสี่นะครับ ได้เลขสี่ ยังอยู่กันที่สูตรคำนวณของแอดมังกรเมลัยนะครับ ชอบใจก็แคปหน้าจอเอา ไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาครับใบนี้เด่นบนล่างเดินดี สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดียว งวดใหม่ได้เลขเก้าทุกท่านได้เลขเก้า ตามนี้นะครับ ส่งต่อแบ่งปันสูตรคำนวณของอาจารย์เนาะ ถัดมาก็เด่นล่างตัวเดียวสายวิ่งนะครับ สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้เลขห้าทุกท่านได้เลขห้า ต่อมาครับ ก็จะเป็นแนวทางสิบล่างแบบสามตัวนะครับ สูตรสิบล่างแบบสามตัว งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์ แนวทางข้อมูลของแอดมังกรเมลัย ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างทดลองสูตรเลขเด่นสองตัวงวดใหม่ ของอาจารย์ได้สี่กับห้านะครับ สี่กับห้า เด่นสิบล่างแบบสองตัว ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเลขชุดสองตัวนะครับ เลขชุดสองตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทางตามที่เห็น ก็จะมีชุดที่วงกลมมาให้ด้วยนะครับสามชุดได้แก่สี่เก้า ห้าสาม แล้วก็หกเก้า เป็นข้อมูลบนล่างนะครับ อีกหนึ่งใบของอาจารย์ก็คือข้อมูลใบนี้ครับใบสรุป สามตัวอยู่ตรงนี้ครับได้ห้าสี่เก้า ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่หก สองตัวก็มีสี่เก้า สี่เจ็ด สี่หก ล่างห้าสาม ห้าสอง สี่สองตามลำดับครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่างสุดเลย มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอดนา งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เด่นบนของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีหกศูนย์สาม สูตรของอาจารย์มีเก้าหลุดลงไปล่างหวยออกเจ็ดเก้าประมาณนี้นะครับทางเดินเลขงวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์บอกว่าให้เด่นมาอย่างเดียวนะครับ งวดนี้ได้หนึ่งกับสองทุกท่านหนึ่งกับสอง เลขเด่นสองตัว ของแอดนา วันที่อยู่ด้านบนนะครับเก่งได้หมดเลยเนาะถ้าชอบอาสูตรคำนวณของอาจารย์ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างแบบสี่ตัวของแอดคม งวดที่ผ่านมาตัวเลขสี่ตัวของอาจารย์มาทั้งหมดเลยนะครับ ไปบนสามตัวทุกท่านศูนย์ สาม หก ลงล่างตัวเดียวนะครับตัวหนึ่งนั่นก็คือเลขเจ็ดนะครับ หวยออกหกศูนย์สามเจ็ดเก้า งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปทุกท่านสูตรคำนวณเด่นบนล่างแบบสี่ตัวงวดใหม่ของอาจารย์ได้ หนึ่งหกเจ็ดแปดนะครับหนึ่งหกเจ็ดแปด อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับใบนี้เด่นบนล่างแบบสามตัว งวดที่ผ่านมา มาสองตัวนะครับเจ็ดไปล่างศูนย์ไปบน งวดใหม่อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้ายสูตรของอาจารย์ได้หกเก้าศูนย์ หกเก้าศูนย์ ตามนี้นะครับข้อมูลแนวทางของแอดคม เด่นบนล่างแบบสี่ตัวแล้วก็แบบสามตัว ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างนะครับเด่นตัวเดียวของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์นั้นได้เลขศูนย์ ศูนย์ก็ไปบนนะครับ หวยออกหกศูนย์สาม งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านสิบหกมีนาหกเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขสี่นะครับได้เลขสี่ ไปเก่งไปลุ้นกันดู สี่จะมาไหมมาแล้วจะไปบนหรือว่าจะลงล่าง ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดชนะพลใบนี้เป็นข้อมูลน้องพอใจพาดูล่างงวดที่ผ่านมา มาสองตัวนะครับมีเก้ากับเจ็ด หวยออกเจ็ดเก้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณสูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่ฝั่งทางซ้าย มีเลขแปดกับเลขเจ็ดนะครับ ส่วนฝั่งทางขวาได้สี่แปดเก้าทุกท่านสี่แปดเก้า ข้อมูลสูตรคำนวณของแอดชนะพลครับ ถัดมาใครรอแนวทางเด่นรอสนยอดเฮงนะครับแอดยอดเฮงมาแล้วทุกท่าน งวดที่ผ่านมา สูตรของอาจารย์มาสองตัวนะครับมีสามกับหก หวยออกหกศูนย์สามสถิติเข้ามาเพียบเลย งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันที่อยู่ด้านบนสูตรคำนวณเด่นร้อยสิบหน่วยของอาจารย์ได้ ศูนย์หนึ่งสามนะครับศูนย์หนึ่งสาม ข้อมูลแนวทางของแอดยอดเฮง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางบินเป็นฝูงแอดโซยุ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สองหกเก้าศูนย์นะครับสองหกเก้าศูนย์ สิบหกมีนา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเดารอสนบน สูตรของอาจารย์ได้ เจ็ดสามสี่นะครับเจ็ดสามสี่ ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอา ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับเป็นเพียงสูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางของอาจารย์ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ใบนี้แนวทางหลักสนขออภัยสนล่างนะครับ สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์สามหกเก้า ศูนย์สามหกเก้าอีกหนึ่งข้อมูลของแอดโซยุ มาต่อกันที่แนวทางเลขติดบนนะครับของแอดคนวันอังคารงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มาสองตัวนะครับมีศูนย์กับหก สองงวดหลังสุดเข้านะครับได้เรียงดูได้ตามที่เห็น งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นของอาจารย์ ก็จะมีหกเจ็ดแปดศูนย์สองนะครับหกเจ็ดแปดศูนย์สอง ตามนี้ทุกท่านใบเต็ม ข้อมูลสูตรคำนวณเลขติดบนแอดคนวันอังคารหกเจ็ดแปดศูนย์สอง ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดคนวันอังคารนะครับหรือว่าแอดปุ้ยใบนี้เป็นแนวทางสอนบน เลขเด่นห้าตัวงวดที่ผ่านมามีเลขศูนย์เข้าหลักสิบ งวดใหม่คือใบนี้นะครับสิบหกมีนาหกเจ็ด สูตรของอาจารย์ได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดทุกท่านสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ สนบน มาต่อกันที่แนวทางเลขติดล่างทุกท่าน เลขติดล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขเก้าหวยออกเจ็ดเก้า งวดใหม่ได้สี่เจ็ดหนึ่งสามนะครับสี่เจ็ดหนึ่งสาม อีกหนึ่งข้อมูลอีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดคนวันอังคาร เลขติดล่างเลขเด่นสี่ตัว มาต่อกันที่แนวทางสอนบนของแอดดังเม็ดทรายนะครับ สูตรของอาจารย์ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรคำนวณเลขดับสอนอของอาจารย์ได้ศูนย์ทุกท่านถ้าไม่ชอบเลขดับก็เก่งเฉพาะเลขเด่นของอาจารย์ไป ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสองตัวล่างรูปแบบนี้ของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าสูตรของอาจารย์นั้น มัดรวมแล้วได้เจ็ดเก้าตรงๆ งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับสูตรของอาจารย์ได้สี่ห้ากับสองสาม มัดรวมกันแล้วก็จะได้สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสาม ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางครบล่างแปดตัวงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับทุกท่านหลุดไปสูตรของอาจารย์ ไม่มีเลขเจ็ดนะครับ งวดใหม่ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้า แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้าขาดหกกับเจ็ดนะครับ แนวทางครบล่างแปดตัว ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมา มาสองตัวนะครับ มีเจ็ดกับเก้าทุกท่านหวยออกเจ็ดเก้า ตามนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่าน สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่นล่างแบบสามตัวของอาจารย์ได้แปดสองหกนะครับแปดสองหก ใครรอใครถามหา มาแล้วนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัวของแอดพุท งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สี่นะครับที่ผมได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์มาสองตัวทุกท่านมีเจ็ดกับเก้า งวดก่อนหน้านั้นก็มาสองตัวนะครับมีสามกับสี่งวดที่ออกสี่สาม งวดนี้จะเป็นงวดที่ห้านะครับ สูตรคำนวณเด่นล่างแบบสี่ตัวงวดใหม่ของอาจารย์ได้ตัวเดิมทุกท่านก็คือเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แนวทางข้อมูลสูตรคำนวณของแอดวูด ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างชนนะครับ สูตรของอาจารย์ได้เก้ากับหนึ่งทุกท่านงวดใหม่อยู่ตรงนี้ มาต่อกันที่แนวทางหลักสิบล่างเลขเด่นสามตัวพื้นหลังสีดำรูปแบบนี้ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาหลักสิบล่างของอาจารย์ไม่มีเลขเจ็ด แต่ว่ามีเลขเก้านะครับซึ่งอยู่ตำแหน่งหลักหน่วยมาแทนเนาะ ประมาณนี้นะครับไล่เรียงดูเอาทุกท่านตัวเลขสามตัวของอาจารย์ถ้าชอบนี่เก่งได้หมดเลย งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์งวดใหม่ได้แปดสองสี่ทุกท่านแปดสองสี่ ตามนี้นะครับแนวทางเด่นหลักสิบล่าง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลสอนอล่างเลขเด่นสามตัว ของแอดกลมเกตนุชงวดที่ผ่านมาสู่ของอาจารย์มีเลขเก้า เลขเก้าเข้าหน่วยนะครับหวยออกเจ็ดเก้า งวดก่อนหน้านั้นมีเลขสี่เข้าหลักสิบ งวดใหม่ได้เจ็ดหนึ่งสามนะครับเจ็ดหนึ่งสาม ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ สิบหกทับสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ